ตัวเราเองคิดมาอยู่ตลอดว่าการทำความดีเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นเกราะกำบังเราทุกอย่างนะตราบใดที่เราทำเรื่องจริงเรื่องถูกต้องเราไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยผมพูดบอกทุกคนว่าถ้าเราไม่มีการทุจริตอยู่กับเรานะเราไม่ต้องไปกลัวอะไรเลย
ปัญหาการทุจริตในแวดวงราชการเกิดขึ้นได้ในทุกระดับนะครับ คนดีมีอยู่จริงจะพาไปรู้จักกับปลัดตู่เจ้าหน้าที่รัฐผู้ที่ตลอดชีวิตการทำงาน ไม่เคยพ่ายกับคนโกงหรือลาภยศที่พร้อมจะแทรกเข้ามากับการคอร์รัปชันในทุกเมื่อครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นของการมาเป็นข้าราชการมาเป็นปลัดเทศบาลทุกวันนี้ครับ
ได้ไปสอบการรับราชการนะครับในสมัยนั้นเขาเรียกบัญชีปลัดอำเภอนะครับเนื่องจากบัญชีปลัดอำเภอเรียกน้อยนะครับแล้วก็มีการเปิดอบต.เกิดขึ้นในยุคนั้นนะครับก็เลยสละบัญชีของปลัดอำเภอมาลงบัญชีปลัดอบต.อาชีพที่เราจะมาทำเนี่ยในสมัยที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราก็เคยสัมผัสกับกิจกรรมเรื่องของการออกค่ายอาสาการช่วยเหลือประชาชนอะไรพวกนี้
ครับ ปณิธานในการทำงานของปลัด
ครับ ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาไปยังไงบ้างครับ
ครับ ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟัง หลังจากที่เราได้มาทำงานในระยะหนึ่งแล้วนะบอกว่าถ้าเราคิดว่าจะมาทำงานในตำแหน่งนี้นะครับเราอาจจะต้องมีปัจจัยที่ตัวเราเองในเรื่องของหนึ่งต้องมีเวลาที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนอีกประการหนึ่งก็คือต้องมีความคิดที่จะพัฒนาผมมีแนวคิดที่ได้รับรู้มาแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมันใช่นะเรื่องนี้ก็คือเรื่องของผีเสื้อขยับปีกทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกเราก็นำมาปรับใช้กับการทำงานของเราผีเสื้อเนี่ยเวลาเขาบินโดดเดี่ยวเดียวดายตามลำพังเนี่ยมันก็แทบจะมองไม่เห็นนะเวลาเขาพร้อมใจกันลุกขึ้นบินเนี่ยท้องฟ้ามืดไปหมดเลยนะฮะก็หมายความว่าถ้าหากว่าเราพร้อมใจกันขยับการทำงานขยับการทำความดีทุกคนก็จะทำให้บดบังแสงอาทิตย์ได้นะก็เป็นแนวทางการทำงานผมก็มาชวนทีมงานสิ่งเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเราโดยตรงแต่ถ้าหากว่าเราพร้อมใจช่วยกันงานของสังคมเราก็จะดำเนินการไปได้
ปลัดตู่บอกกับเรานะครับว่าการเข้าถึงทุกชาวบ้านนั้น คือตัวเราจะต้องไปถึงครับ ไปรับรู้ข้อมูลจริง เพื่อที่จะจัดสรรโครงการช่วยเหลือพี่น้องได้อย่างตรงจุดนะครับ ลงมารับรู้ความรู้สึกไม่ใช่แค่ให้เงินแจกครับ
ตัวเราเองคิดมาอยู่ตลอดว่าการทำความดีเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นเกราะกำบังเราทุกอย่างนะพอมาทำงานราชการมันก็มีเรื่องระเบียบเรื่องข้อกฎหมายเรื่องของความถูกต้องพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นกรอบที่บังคับเรา
ครับ
ให้เราเดินตามกรอบไม่ออกนอกเหนือจากที่เขาวางหลักเกณฑ์ไว้นะครับแล้วก็เรามีแนวคิดที่จะพัฒนางานมันก็จะเดินไปได้ดีนะการพูดจากับพี่น้องประชาชนพวกนี้ก็ต้องพูดให้ดีให้เกิดความอุ่นใจเพราะว่าถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่มาหาเราที่จริงผมเคยพูดแล้วเปรียบเทียบให้ทีมงานฟังว่าคนเหล่านี้แหละเขาคือคนที่เสียภาษีมาให้เราจ่ายมาเป็นเงินเดือนให้เราเราก็ต้องกลับไปดูแลเขาให้สมกับที่เราได้รับเงินเดือนเขาเอาอันนี้ให้มันซึมเข้าอยู่ในใจของเราแล้วเรารู้สึกดีทุกครั้งด้วยความภาคภูมิใจ
ครับ ข้าราชการก็มีหลายรูปแบบทั้งตรงไม่ตรงใต้โต๊ะทั้งเทาเทาดำดำขาวขาวเราวางใจตัวเองไงว่าเราจะต้องเป็นข้าราชการแบบไหนในการที่จะเข้ามา
ครับ เคยมีการไปประชุมสัมมนาแล้วไปเจอพรรคพวกกันหลายคนเขาพูดเรื่องเงินทองที่เขาได้รับทำไมมันมีเรื่องเหล่านี้อ่ะเงินเดือนเราแค่นี้กับหน้าที่เราแค่นี้ทำไมมันมีเรื่องผลประโยชน์อะไรที่มากมายเหมือนที่เขาเล่าสมัยนั้นเงิน 6,000 กว่าบาทเขาพูดหลักแสนหลักล้านกันนะเราบอกเฮ้ยมันมีด้วยเหรอแค่หลักร้อยเรายังไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
อย่างเงี้ยแต่มันมีจริงในบางพื้นที่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเอ๊ะที่เรากำลังเดินเนี่ยเราทำแล้วเรารู้สึกเรามีความสุขของเราไหม
ใช้หลักอะไรในการที่จะให้มันผ่านมาได้แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ครับ ครับถ้าวันนี้ถูกต้องไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ได้ยินคำนี้มานานมากนะถ้าเราทำอะไรที่ถูกต้องวันนี้เราไม่ต้องไปกลัวเลยความจริงย่อมทนต่อการพิสูจน์ ตราบใดที่เราทำเรื่องจริงเรื่องถูกต้องเราไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยวันนี้ในระบบการทำงานผมพูดบอกทุกคนว่าถ้าเราไม่มีการทุจริตอยู่กับเรานะเราไม่ต้องไปกลัวอะไรเลย สุจริตเป็นเกราะกำบังเราทั้งหมดดังนั้นเราดำรงตนอยู่ได้เพราะเรามีความซื่อตรงวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้บอกทุกคนจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำในสิ่งที่ดีแล้ว
ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนปปช.